สวัสดีครับผมวันนี้เฮา สิมาเชื่อมแบตให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ก็เชื่อมไปขวดหนึงแล้วแต่บ่ทันแล้วพี่น้องวิธีการเชื่อมแนวใดของรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยมันมี24เซลล์ เนี่ย24เซลล์ครับลูกใดเสียก็เปลี่ยนเป็นเซลล์เซลล์เป็นเซลล์เซลล์เนี่ยนะครับผม หลากหลายมาเอามาเชื่อมกันพี่น้อง ค่อยหยอดลงไป หยอดลงทีเดียวเลยครับมันสิไหลทะลักไปเลย ใส่ไฟพอดี ใส่ไฟแห้งหลายก็บ่ได้ ใส่ไฟแห้งหลายตะกอนเนี่ยละลายเบิดเลยครับ ไหลออกนี้เบิดเลย เฮ็ดให้สะพานขาด อันนี้เขาก็เชื่อมไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องมีตัวซอยบางทีเชื่อมบางทีเราต้องเอาเหล็กมาเคลียร์ ให้มันติดกัน เชื่อมพอดีใส่ไปสักพักก็ขาด รถมันมีกำลังอีก คอยเฮ็ดใจเย็นๆเรื่อยๆครับผมเชื่อมแบตต้องใจเย็น ใจร้อนบ่ได้ ค่อยๆหยอดลง หยอดลงทีเดียวก็บ่ติดอีก คันฮ้อนแห้งก็ละลายไปเบิดหัวสะพานขาด โอเคพองามนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สิบอกว่ารถไฟฟ้า รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้ากับรถยนต์ไฟฟ้าแตกต่างกันบ่ได ข้อแตกต่างมันก็มีจำกัดอยู่แต่ว่าระบบใกล้เคียงกันครับระบบรถโฟล์คลิฟต์นี่ระบบ ของเขานี่สิมี3ระบบนำกัน มีระบบไฮดรอลิก ระบบขับเคลื่อน กับระบบเลี้ยว ถ้าเป็นรถยนต์เฮาก็สิเป็นระบบขับเคลื่อนกับ ระบบเลี้ยว สิอยู่ประมาณนี้แบตเตอรี่ก็สิใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้แบตรถยนต์นี่สิใส่เป็นแบตน้ำเอ้ยแบตโฟล์คลิฟต์นี่สิใส่เป็นแบตน้ำซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าประเภทรถยนต์เฮาอาจจะเป็นแบตแห้งแบตลิเธียมเพราะน้ำหนักเบาแต่ได้กำลัง